ถอด
คราดแต่ง เดี๋ยวเพิ่ง มันหล่นใส่ตึงกันเด้
บ่
หล่นบ่ เนี่ย วางคราด ตัวนี้ก็มาล็อกตัวนี้ คือเก่าของเก่ามันนี่บ่
เออ เออ ตัวนี้ก็ล็อกลงนี่
เออ เอาทา คราดติดโรตารี่ เนี่ย
แขนนี่ปรับได้
หูยืดมัน หูยืดติด
ชัดๆ ข้างหลัง ชัดๆ เลยจ้ะ
ติดสันหลัง ได้หมดอยู่
ตัวนี้ต่อมา เฮ็ดเป็นบูท
นี่แหละ ตัวนี้ล่ะ คราดน้อยนี่ เฮ็ดจังได๋
บ่ ต่อนี่ ตัวนี้
วางลงแล้วก็ล็อกซื่อบ่
เออ ตัวนี้เก็บฮอย ตัวนี้เก็บฮอยมันเนียนนะ วางลงแล้วก็ล็อก ตัวนี้ใส่ตัวปรับผาน นี่ตัวนี้มันหลักการนี่ไหม หลักการนี่
ใส่บูท
ขันเอา ขันปรับเอาตัวนี้
เจ็ดหุนตัวนี้ ใส่สปริง ขันให้มันยันแม่นบ่
เออ ให้มัน
เออ
ระดับนะ ก็ใส่เงาเข้าไป
อ๋อ การขันถีบออกมันก็แข็ง เนี่ย หมด หมด คราดติดโรตารี่ นี่ตัวนี้ก็มาแค่
โอ้ มันให้ตัวได้
แม่น
นี่ตัวนี้มันเป็นบูทซื่อ
เออ เออ บูทมันแล่นขึ้นแล่นลงเด้ แล่นขึ้นแล่นลง แต่มันดึกของกับสปริงเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นบูทซื่อๆ แล้วก็ของสปริง ตัวนี้ปรับนี่ ปรับ
จักใบวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
แต่ว่าของ
ลงมาหน่อยก็เสียน
ของ 50 ยาวกว่านี้ ซองละ 10 เซนดอก คิดว่า
บ่ถึงซ้ำ บ่ถึงซ้ำ 21 ใบ
หลักการ ของนี่
นี่เห็นบ่
มันดึงลงมาได้ ดึงลงมา
มันชักลงมาเห็นบ่ มันก็กดแฮง ค้ำไว้
มันเวลาถืกก้อน เออ ถืก
หูก็ธรรมดา
ให้ตัวได้นะ
หูก็ได้ไปยึดใส่ครับ
เชื่อมเลย
กระดูกของโรตารี่ แล้วก็ล็อก
นี่ ตัวนี้ยึดหู
แล้วก็ล็อกตายไปเลย
เชื่อมเลย
ขันแน่นไปเลย นี่พวกนี้สิ แขนองศานี่มันสิขนาน
เหล็กสากด้วยนี่ เหล็กสากประกบ
แม่นเหล็กสากประกบ เหล็กเส้น เหล็กอันนี้ เนี่ย องศามันบ่ได้ตรงปานใดวะ งอลงมาหน่อยหนึ่ง
งอตามโรตารี่
เป็นสั้น
แกวางโรตารี่บ่ตรง
เสียไปแปลงใส่ เอาเรียบร้อย เก็บไว้ให้เพิ่นเสีย
แกวางโรตารี่บ่ตรง
มือของเฮาก็ขอดแล้ว ซื้อเหล็กมา <laughs> บ่เคยได้เฮ็ดละ เรียบร้อย
มาพับให้แหน่
ใส่
พับอันหน่อยนี่ พับมันดึงไว้ก็ได้
อันน้อยไปลบฮอยจังซี่วะ
แม่น
นี่หูของมัน หูของเฮ็ดง่ายๆ แค่มันเก็บขึ้นมา ล็อกไว้
ของไอ้โลน่าจะจังซี่
เรียบร้อย วันนี้ถอดได้เบิด คันเฮาบ่ใส่ก็ถอดออกนี่ ถอดนี่ ถอดสองตัว ยกออก เรียบร้อย ไป มื้ออื่นดำเนินการซื้อเหล็กมาเฮ็ด